สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ มื้อนี้เฮามาขอแชร์ประสบการณ์จากคนที่เป็นนะครับ จากคนที่เป็นนะครับแล้วก็แล้วก็อยู่ได้อยู่ได้จนถึงทุกมื้อนี่นะ เพราะว่าโลกนี้หน่อยคนที่สิ นั่นนะ ก็ มื้อนี้อีสานบ่เจ้าก็สิเอาประสบการณ์ของเขามาบอกว่าเขาเฮ็ดจังใดเพิ่นอยู่ทำโตจังใดต่อ โรคนี้นะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นมะเร็งลำไส้นะพี่น้องนะอันนี้จากที่ไปหาเขาเขาบอกว่าบ่เกินสามเดือนดอกว่า แต่ตอนนี้ผ่านมาสี่ห้าปีนะสี่ห้าปีแล้วยังปกตินะปัจจุบันนี้อีสานบ่เจ้าก็พยายามถามข้อมูลว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดเอาโตหยังมาบำบัดร่างกายมามาต่อต้านกับไอ้นั่นเนาะอันนี้เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิแนะสินำตามที่เพิ่นตามที่เขาบอกมาตามที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ ปลาไมยราบนี่เขาแตะปุ๊บมันก็สิหุบปั๊บนะ <laughs> แตะมองใดหุบมองนั้น นะ อ่า น่ะเห็นบ่มันสิหุบจังซี่แหละนี่นี่เขาเอิ้นไมยราบ มันลักษณะลำต้นมันก็สิเป็นคนๆนะพี่น้องแล้วก็น้ำมีน้ำตลอดลำต้นนะ ตามคอตามคอใบมันเนี่ยสิมีหนามทุกอันนะครับ คมพร้อมนะครับ นะดอกมันก็สิออกสีชมพูอมม่วงนะพี่น้องหรือว่าออกสีขาวก็แล้วแต่ สภาพพื้นดินสภาพอากาศนะครับแล้วเสียวส่วนใดมันไปเฮ็ดจังใดวะติ บ่ยากบ่ยาก ฟังเบิ่งนะแล้วก็เบิ่งให้จบฟังให้ดีนะครับ การเอาก็ดึงเอาสิฮือขุดเอาฮือจังใดก็ได้เด้อพี่น้องขอให้หากมันขึ้นมานำเท่านั้นเองนะครับ นี่ โอ้น้ำ <laughs> น้ำเกาะมือ เขาก็สิเอาทุกส่วนตั้งแต่หากฮอดปลายมับรวมดอกรวมหมากรวมอย่างกันแล้วแต่นะครับทุกส่วนนะครับ เขาได้มาแล้วนะเดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังนะพี่น้องมื้อนี้บ่มีเวลาอีหลี <laughs> วิธีเฮ็ดกะให้พี่น้องไปหาทุกส่วนของต้นไอ้ไมยราบมานะพี่น้องแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆแล้วก็ไปตากแดดตากแดดนะครับตากแดดให้แห้งแล้วก็มาคั่วคั่วให้พอเกียมๆให้มันพอหอมๆนะพี่น้องนะบ่ต้องถึงกับไหม้นะเอาแค่เอาแค่เกียมๆเอาแค่ <laughs> แบบ <laughs> กรอบๆแน่นะแล้วเฮาก็ใส่ประมาณหยิบมือนึงนะพี่น้องนะหยิบมือนึงแล้วก็ไปชงชากินประจำกินแทนน้ำได้แห้งดีนะครับอันนี้คือรักษาตามที่ว่ามานะครับอันนี้เพิ่นอยู่มาได้เกือบห้าปีแล้วนะจากสามเดือนจากเขาว่าแค่สามเดือนโอ้ คือเขาเพิ่นอยู่มาได้ห้าปีสี่ห้าปีแล้วนะครับ อันนี้คือสูตรสมุนไพรบ้านเฮาเฮ็ดได้หาได้นะไมยราบมีอยู่ทุกพื้นที่นะขอให้พี่น้องหาเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงนะพี่น้อง เพราะว่าเขาสั่งตัวนี้จากอีสานบ่เจ้ามา <laughs> สั่งสั่งเยอะนะครับ เป็นสองสามโลแห่ง <laughs> สองสั่งแต่ละเทือนะครับ อันนี้คือเขาไปจังซี่นะครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดได้ เพิ่นอยู่ได้ เพิ่นเซาได้กะย้อนสมุนไพรไมยราบ หรือถ้าพี่น้องบ่อยากเฮ็ดแบบสงซากินเขาก็ใส่มือหยุมหยุมนึงนะพี่น้องนะหยุมนึงแล้วก็ไปต้ม ต้มต่อน้ำสามสี่แก้วนะแล้วก็หรือว่าสิเฮ็ดหลายกว่านี้ก็ได้ แล้วก็เฮ็ดต้มไว้แช่เย็นไว้ได้กินตลอด นั่นก็คือสบายขึ้นอีกนะพี่น้องนะถ้าบ่มักการชงชา <laughs> มักเฮ็ดเที่ยเดียวหลายๆ แล้วก็ค่อยเก็บในตู้เย็น แล้วก็มาค่อยกินนะกินแทนน้ำได้ดีเลยนะครับไมยราบสมุนพี่น้องสามารถเอาไปเฮ็ดเป็นทางเลือกได้นะครับ นี่เป็นสมุนไพรทางเลือกนะครับเฮ็ดได้ก็ดีเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ว่ากันนะ <laughs> อยากนั่นอยากเซาก็หามาลองเบิ่งบ่เสียหายดอกนะ <laughs> ด้วยใจคนที่เป็นอยู่ก็อยากให้อีสานบ่เจ้าเอามานำจากประสบการณ์ของเขานะพี่น้องเอามานำให้แชร์ให้พี่น้องได้รู้ให้พี่น้องได้เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งนะอันนี้จากใจเพิ่นนะครับเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ได้นะอันนี้ก็ขอบคุณหลายๆผู้ใดรู้แล้วก็นำไปแชร์ไปบอกคนอื่นในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นวิทยาทานนะเพื่อเพิ่นสิได้เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งนะครับ อันใดดีอันใดได้ผลอีสานบ่เจ้าก็สิพยายามเอามาบอกเอามากล่าวกับพี่น้องนะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์สวัสดีครับ